เดี๋ยวเราจะลอง Mactec นะครับว่ารุ่นสวิตช์อยู่ก้นเนี่ยนะครับ จะพังไหม ที่ใช้ไฟ DC ที่แรงดัน 220 โวลต์
อันนี้เปิดหรือปิดเนี่ยพี่
ลองเสียบเลยครับก็รู้ครับ ถ้าเสียบแล้วไม่ติดก็แสดงว่าปิดฮะ โอเคดูครับฟังนะครับ โอ้โหจีฮะลองปิดดิครับ ไม่พังครับสวิตช์ไม่ไหม้
อ่า
เพราะฉะนั้น Mactec นี่โอเคนะ
ใช้ได้ใช้ได้
เปิดดิ ปิด โอเค ตัดเลยครับ ตัดโชว์หน่อยดิ
โอเค ตัดโชว์เลยลูกใส่แว่นเลยอ้าว
อันนี้เป็นไฟ DC นะครับสำหรับบ้านที่ใช้ไฟ
เดี๋ยวนี้
DC ไม่ต้องมีแบตเตอรี่ไม่ต้องมีอินเวอร์เตอร์
หน้ากากนี่เลยใส่หน้ากาก นี่นะอันนี้แมคคิต้าครับแมคคิต้า
อันนี้รุ่นเก่าโบราณครับสวิตช์จะไม่มีแบบปรับรอบนะฮะ คือหมุนทางเดียวไม่สามารถหมุนเดินหน้าถอยหลังได้ เพราะฉะนั้นมอเตอร์นี้เป็นมอเตอร์แปลงถ่านเหมือนกันอ้าวกดเลยครับ นะ ใช้ได้ครับ
ถอยหลังเหรอนี่มีสวิตช์ถอยหลังด้วย
ถอยหลังไหม
ถอยดิ
ลองกดดูถอยไหม
ถอยครับ
โอ้โหนี่รุ่นไหนเนี่ยมีเดินหน้าถอยหลัง สุดติง ใช้ DC ครับ งงไหมล่ะครับ
อันนี้ไฟ DC จริงๆเลยนะครับ
ลองยกที่ตัดดูดิไฟเบอร์นู่นนู่นนู่นไฟเบอร์ใหญ่ไฟเบอร์ใหญ่
ใช้ DC โดยตรงได้
โอ้โหกระชากนะ เล่นเลยครับไฟ DC